ขอเสียงปรบมือมา เราจะเก็บบันทึกความรู้สึกของเจ้าบ่าว toss มานี่หลบมานี่ นายดูเพื่อนๆเด็กอุเทนมันต้องมีคนที่มีความกล้าหาญเราได้แฟนสวยกว่าเพื่อนเขาเยอะแยะเห็นไหมคนนั้นได้แฟน อะไรนะ ทำไมฮะ คนนู้นทำไมฮะ จะแต่งงานเคยเป็นคู่เกย์กันมาก่อนเหรอชิ เรากำลังจะบิ้วนายเราจะบอกว่านี่เด็กอุเทนเลือดอุเทนมันต้องมีความกล้าใช่ไหมพี่ มันต้องมั่นใจใช่ไหมพี่ เรารักผู้หญิงคนนี้ต้องบอกไปใช่ไหมพี่ จะมาเขินอายอะไรดูอาจารย์อุตส่าห์มาอาจารย์อุตส่าห์ฝ่าดงพระธุดงค์มา วันนี้ใครรถติดบ้างครับผมอยากทราบจริงนะฮะเนี่ยเขามากันเนี่ยเพื่อจะมารอดูฉากสำคัญ สักครั้งหนึ่ง toss มั่นใจเกินก่อน ตลอดเวลา5 ปีที่ผ่านมา สิ่งที่ toss อยากจะบอก bim แล้วก็ว่าไป และวันนี้ toss อยากจะพูดกับ bim ว่า ขอ bim นะโอเค อะไรนะพี่ จูบเลยเหรอพี่ พี่ใจร้อนนะครับพี่ อ่ะ toss พร้อมมาตรงนี้เลย อย่าไปถามเจ้าสาวอยากจะรู้ไหมพี่มองหน้าเหมือนประหนึ่งจะต่อยผม ถ้าพี่มองแบบนี้ผมจะเข้าไปสิงรออยู่ในสเปิร์มพี่ และคืนนี้พี่จะปล่อยสเปิร์มที่มีหน้าผมไปด้วย ให้มันรู้แล้วรู้รอดไปเอามาพร้อมนะครับ ดนตรีมา ดูเอาละกันตามจังหวะกล้องพร้อม งดใช้เสียงก้องแก้งก้องแก้งนิดนึงนะฮะคลิปวิดีโอนี้สำคัญกับลูกหลานเหลนโหลนต่อไปในภายภาคหน้า เป็นภาพบันทึกแห่งความสุขที่สุดในโลกพร้อม งานอื่นเนี่ยผมเห็นเขาแค่ยืนงานเรามันต้องคุกเข่า ใครเห็นด้วยปรบมือ เพราะอย่างน้อยหน้านายไม่ต้องคุกนายไม่ต้องกลัวว่าคุกเข่าแล้วจะดูเตี้ยเพราะนายเตี้ยมาตั้งแต่ตอนแรกแล้ว นายไม่ต้องซีเรียสอ้าวกันเองกันเองถ้าพร้อมแล้ว5 4 3 2 5 4 3 2 action
แต่งงานนั่นแหละ
ความรู้สึกที่ toss อยากจะบอก bim คืออะไรบอกเขาบอกความรู้สึกก่อน บอกความรู้สึกรู้สึกไงผู้หญิงคนนี้
สวย
สวย แล้ว
รัก
คำสัญญา
รักนะ
เราจะดูแลเขายังไงต่อไป อยากจะดูแลเขายังไง อยากจะให้อะไรเขา
อยากได้อะไร อนาคตอีกยาว
ไม่ได้ยิน
ต้องดู
อนาคตเขาบอกอนาคตมีอีกยาว
ค่อยๆดูแลไป
ค่อยๆดูแลไป และวันนี้ขอแต่งงานขอแต่งงานเอียงทางนี้จะเอียงทางนี้ อ้าวขอแต่งงานขอแต่งงานเร็วนิดเดียวสุดท้ายแล้ว เอียงทางนี้เอาจับมือมาจับมือมามือ
ขอแต่งงาน
นี่ซึ้ง อีกทีอีกทีอีกที อีกที ไม่ได้ยิน
แต่งงาน
อีกทีนึงอะดังๆ
แต่งงานกัน
มา เจ้าสาวประคองเจ้าบ่าวขึ้นมาครับและบรรจงหอมแก้มไปที่เจ้าบ่าวเป็นของขวัญที่เจ้าบ่าวผู้ชายคนนี้เนี่ยนะครับรอคอยมาตลอดชีวิต ค่อยๆประคองและหอมแก้ม เจ้าสาวจะหอมเจ้าบ่าวช้าๆครับช้าๆ เสียงปรบมือมาดังขนาดไหนยาวขนาดไหนเขาจะหอมกันนานขนาดนั้น ประทานโทษโน้มคอไม่ตีเข่าซะเลยนะครับ โอ้โหจะหอมแก้มมีโน้มคอ โน้มคอแล้วครับต่อไปเจ้าบ่าวหอมเจ้าสาวผมแนะนำมือนี้ไม่ต้องนับนิ้วครับนับไปนับมาเดี๋ยวนิ้วเกิน นะครับผมรู้อยู่แล้วว่ามี5นิ้วจะมานับทำไมมือนี้ประคองนี้อีกมือหนึ่งโอบไปข้างหลัง โอบปั๊บนะฮะเอียงตัวนิดหน่อย1 2 3เราจะหอมนะฮะเดี๋ยวดิ หมายถึงว่า1 2 3เขาจะต้องนับคุณที่คนมาเขามี activity หน่อย ซ้อมหอมก่อน ไอ้ที่อย่างเงี้ยเร็วเชียร์ แล้วนับพร้อมกันนับ1นับ2นับ3อีกทีอีกทีช้าๆ slow motion เราไม่มีเอฟเฟกต์นะฮะคุณต้อง slow ด้วยตัวคุณเองค่อยๆ slow หอมเข้าไป1โอ้เอา อยากทำแล้วทำ1 2 3เสื้อหอมครับแล้วค้างไว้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  ค้างไว้ ขอบคุณมากทั้งหมดทั้งมวลเรียบร้อยนะครับเสียงปรบมือกับภาพเป็นความประทับใจฮะ เอาละครับช่วงเวลาแห่งความสุขนะฮะมาถึงจุดเวลาที่เราจะมอบความสุขต่อเนื่องไปตามธรรมเนียมงานฉลองมงคลสมรสฮะเมื่อเขามีความรักเกิดขึ้นเขาไม่เคยลืมว่าทุกคนฮะหล่อหลอมให้เขามีวันนี้ได้เป็นคนที่มีความรักที่บริสุทธิ์แล้วก็มอบให้กันและกันแบบนี้เพื่อนๆนั่นเองที่มอบความเป็นกันเองและความรักมาให้เขาครับและจะมีการมอบนะดอกไม้นะครับผมช่อดอกไม้ครับไม่เป็นไรนะฮะเดี๋ยวค่อยๆประคองกันนะครับมานะครับ แล้วครับไม่มีปัญหาครับสบายอยู่แล้วนะครับ ซ่อมก่อนซ่อมก่อน เก็บไว้เก็บไว้เอาวิดีโอมาเก็บไว้ นะฮะ น่ารักฮะน่ารักฮะ ไม่เป็นไรสบายสบาย ทำได้ทุกอย่าง พยายามหน่อยสิพยายามหน่อย สร้างความสุขให้กันได้ดูแลกันได้นะครับปรบมือให้กับภาพน่ารักน่ารักภาพเมื่อสักครู่นี้ทีนี้ดอกไม้ที่จะโยนมาเลยครับเดี๋ยวผมขอเจ้าหน้าที่นะครับบริการนิดนึงนะครับเชิญเลยฮะมอบให้กับเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะครับและโยนเดินมาเข้ามาฮะซ้ายและขวาเข้ามาตรงกลางเลยฮะเห็นชัดๆเลยฮะ สวยไหมสวยไหม มาหน่อย ชูทุกคนเลยครับชูทุกคนเลย เดี๋ยวเห็นข้างหลังด้วยนะครับ หลายคนบอก กิจกรรมเยอะเหลือเกิน ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านเนี่ย มากขนาดไหนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคือความรู้สึกที่เขาจะเก็บไปนะครับ มาเดี๋ยวยังไม่ได้ชูเลย ดูตัวหนึ่งสองสามรักกันมากๆอ้าว ชูมาเลยฮะเอาละครับ เห็นข้างหลังเปล่า พูดพร้อมกันขอให้รักกันนานๆหนึ่งสองสามขอให้รักกันนานๆขอบคุณมากขอบคุณครับตอนนี้พบกับนะฮะนำโดยน้องสาวนะครับน้องสาวของเจ้าสาวนะครับพาเพื่อนๆมาเลยครับ มาเลยครับมาเลยเอาดนตรีลงนิดนึงก็ได้ฮะ ดนตรีลงหน่อยเชิญนะเชิญฮะสาวๆมาเลยครับมาเลยอะไรบ้างฮะ มาผมเรียกไปเรื่อยๆนะฮะ อ๋อสาวๆนี่คือสาวสวยสาวโสด นี่ผมอยู่ในรายการ Take Me Out อยู่หรือเปล่าเนี่ย ทำไมฮะ มีหลายงานแล้วที่จะต้องเอาช่อดอกไม้ที่มีต้มเยื่อไผ่กระดูกอ่อนเนี่ยกลับบ้าน เดี๋ยวขอเสียงสาวๆหน่อย แหม่มืออาชีพจริงๆนะครับนะฮะอ้าวหนึ่งสองสาม อ้าว เดี๋ยวนะ อันนี้ไปมาหลายงานแล้วเหรอ คือรู้ว่าครั้งแรกเขายังไม่โยนแน่ๆมีบางคนแบบนี้ไม่ต้องไปรีบเขายังไม่โยนฉันเคยไปมาหลายงานกว่าจะโยนครั้งที่สามหนด เอามาตึงตัว หนึ่งสองสาม ลุ้นตัวเก่งอ้าวหนึ่งสองสาม เดี๋ยวรอกล้องเอาละครับเดี๋ยวบอกก่อนนะใครได้ปุ๊บนะเราเชิญทั้งหมดถ่ายรูปบนเวทีก่อนนะอย่าเพิ่งถ่ายเอกสารสั้นเซ็นกลับเมืองจีนนะหนึ่งสองสามอ้าวดูตัว โอ้โห ยิงรัวมากกับกล้องเรานะครับ สาวๆเอามาเต็มตัวครับ เอาละนะครับใครจะเป็นผู้ที่เชื่อกันว่าจะมีโชคในเรื่องความรักเป็นคนต่อไปอาจจะถึงขั้นข่าวดีได้แต่งงานนะครับหนึ่งสองสาม เย้ ครับ เชิญสาวๆทุกคนฮะบนเวทีถ่ายรูปกับเจ้าบ่าวเจ้าสาวครับเชิญฮะเชิญฮะเชิญฮะ เชิญทั้งหมดบนเว ทีถ่ายรูปกันฮะ นะฮะ present บ่าวสาวโอ้โห นี่ไง present บ่าวสาว ความหมายของอีเนี่ยคือแบบอย่างนี้ present บ่าวสาว ผมอ้อมไปคนได้ช่อดอกไม้อวยพรหน่อยฮะ ตัวเอง เดี๋ยวเพิ่งนี่เพิ่งลงนี่ตัวเองอวยพรหน่อยครับขอให้เจ้าบ่าวเจ้าสาวเป็นไงฮะ
มีความสุขค่ะมากๆค่ะ
เพื่อนอีกท่านหนึ่งฮะ
ก็ขอให้เจ้าบ่าวเจ้าสาวมีความสุขในทุกวันนะคะแล้วก็รักกันมากๆอะค่ะ
โอ้ไหนๆยืนแล้วตรงนี้พี่ขอรูปหนึ่ง โอ้โห โผล่เข้ามาตรงกลางพอดีนี่ อวยพร
ขอให้พี่ทั้งสองมีความสุขมากๆค่ะ
น่ารักปรบมือให้กับความน่ารักที่เกิดขึ้นครับขอเสียงปรบมือครับเสร็จแล้วครับไป เราไปคีบอาหารทานต่อนะครับ แล้วคุณบิ๋มครับนะฮะ อ๋อเรามีหนึ่งภาพไปหนึ่งภาพตรงนี้ครับนี่นะฮะภาพนี้ก็คือว่าเดี๋ยวเขาจะมีการดินแชมเปญนะครับเป็นเพื่อฉลองความสุขที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นของเราของตัวเองแล้วก็ของเพื่อนๆด้วยนะครับ และนี่ก็คือการเปิดแชมเปญแห่งความสุขนะฮะของคุณ toss นะครับขอบคุณมากครับ เอาละครับ ปกติชงเหล้าขาวเหรอครับพี่ อ๋อมันจะพุ่งใช่ไหมฮะ พุ่งนะครับพี่ เฮ้ย อินนั่นอ้าว หมุนจะพุ่งไหม เดี๋ยวเราไปใส่กราฟิกเอาก็ได้ครับสมมุติว่าพุ่ง เขย่าฮะฟึบฟึบ ฮะผมว่าเอาแค่ออกก็พอครับ ถ้ามือมันไปปัดโดนแก้วมันจะไม่งามนะครับพี่ ครับ ไม่เป็นไรครับพี่ซ้อมมาทำท่านั้นนะ ครับ โอ้ เสียงปรบมือมาเจ้าบ่าวทำได้ ผมดีใจกับพี่มากเลยนะครับ อ๋อดีใจกว่าตั้งแต่เห็นพี่แต่งงานกันอีกนะครับ นะครับสวยงามครับ โอ้โหครับพูดอย่างนั้นน้ำตกนะฮะ ครับ โอ้ครับ เดี๋ยวนี้ไปดื่มด้วยกันนะฮะ อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งกลับนะเดี๋ยวดื่มกันก่อนนะเจ้าบ่าวเอาละครับ ทุกท่านฮะผมมีอีกหนึ่งกิจกรรมให้ทุกท่านทำด้วยกันนะครับเป็นกิจกรรมสั้นๆเล็กๆแต่ว่าได้ใจ ขอดนตรี อันนี้เนี่ยผมไม่แหล่คนเดียวมันจะเป็นบทแหล่ที่รวมมาจากคำอวยพรที่อยู่ที่โต๊ะผมไปดูมานะฮะแล้วผมก็จดมานะครับแล้วผมคิดว่าคำอวยพรไม่หนีจากนี้แต่ทุกท่านจะร้องได้โดยอัตโนมัติดนตรีมาครับ อ่ะ ขอบพระคุณมากครับเจ้าหน้าที่ไปไหนแล้วน่ะ ตำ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 น้องเอ้ย น้องขี่ม้าไปตามเลยลูก เดี๋ยวเจ้าบ่าวเจ้าสาวก็ถ่ายภาพแล้วก็เดินลงไปได้เลยนะครับส่วนผู้มีเกียรติครับมาเรามาอวยพรขอบพระคุณมากสำหรับการดูแลที่อบอุ่นของนะฮะเจ้าหน้าที่นะครับแต่ไม่มีปัญหาคุณ toss ครับคุณ toss ครับคุณลืมเลยป่ะฮะเนี่ย คุณกระดกแก้วไปแก้วหนึ่งคุณปิวเลยนะฮะ กระดกไปแก้วหนึ่งนี่ตัวปิวเลยนะฮะ นะฮะ มาเด็กๆน่ารักน่ารักกุ๊กกิ๊กมาแย่งกล้องกันถ่ายรูปกันนะฮะโตขึ้นเขาจะเป็นเจ้าบ่าวโตขึ้นได้เป็นแน่นอนอ้าวใครที่สะดวกก็ปรบมือได้นะฮะ ว่าปีท้ายปีขอให้มีเงินแสนและขอให้มีเงิน โอ้โหดังๆเลยขอให้มีเงินแสนและขอทองและกระบองยอดเพชรตอนนี้ทีเด็ดนะไม่มีเสื่อมคลายเป็นของปู่คุณย่างานของท่านนะครับร่วมขับร้องบทเพลงได้บนเวทีนะครับสำหรับวันนี้ผมเก่งไกรวิทย์ขออนุญาตไปก่อนนะครับสามารถเจอกันได้ทางเฟซบุ๊กก็พิมพ์เก่งไกรวิทย์ก็เจอกันนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ ร้องเพลงป่ะ
นอน 1 2 3
ร้อง
ครับ ไม่มีคาราโอเกะนะ
อีกรูปหนึ่งรูปหนึ่ง
ครับครับ 1 2 3 1 2 3 ครับ 1 2 3.
สอง สองสาม ภาพมี สองสาม สองสาม ขาไปหน่อยขาไปหน่อย
ขาไปไหนคะขา
ปากปาก ตาด้วยตาด้วย
คุยโทรมาคุย